เคยสงสัยกันไหมครับว่าเราจะค้นหาความจริงจากคำพูดของคนคนหนึ่งได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกคู่มือจับเท็จฉบับคลาสสิกเล่มหนึ่งที่มีอายุกว่า เจ็ดสิบ ปีแล้วนะครับ คือมันเขียนขึ้นมาสำหรับนักกฎหมายโดยเฉพาะเลย แต่เชื่อไหมครับว่าหลักการของมันเนี่ยทรงพลังมากซะจนเอามาปรับใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตประจำวันของเราเลย เอาละครับ เปิดมาก็เจอประโยคเด็ดเลย นี่เป็นคำกล่าวของผู้เขียนตำราเล่มนี้นะครับ ท่านบอกว่าการเรียนกฎหมายจนแตกฉานเนี่ย มันเป็นแค่ครึ่งเดียวของความสามารถที่จำเป็นเท่านั้น ฟังแล้วก็ เอ๊ะ ใช่ไหมครับ แปลว่าอะไร แปลว่า แค่รู้กฎหมายเป๊ะๆเนี่ย ยังไม่พอที่จะทำงานสายนี้ได้จริง คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วอะไรล่ะ คืออีกครึ่งหนึ่งที่มันขาดหายไป ที่มันสำคัญขนาดที่ว่าถ้าไม่มีแล้วก็ไม่สามารถเป็นนักกฎหมายที่ดีได้เลย และคำตอบของคำถามนั้นก็คือ ศาสตร์แห่งข้อเท็จจริงครับ ผู้เขียนเขายืนยันเลยนะว่า ทักษะในการสืบเสาะหาความจริงว่า มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยสำคัญยิ่งกว่าการท่องจำตัวบทกฎหมายได้ขึ้นใจซะอีก เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ เราต้องมาแยกสองคำนี้ให้ออกก่อน นั่นก็คือปัญหาข้อเท็จจริง กับปัญหาข้อกฎหมาย ปัญหาข้อเท็จจริงก็คือการตอบคำถามว่า เกิดอะไรขึ้น เช่น จำเลยได้ยิงผู้ตายจริงหรือเปล่า ส่วนปัญหาข้อกฎหมายก็คือ แล้วพอเกิดเรื่องนั้นขึ้น ผลทางกฎหมายคืออะไร เช่น โทษของการยิงคนคืออะไร แล้วทำไมข้อเท็จจริงมันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะ ผู้เขียนเขาให้เหตุผลหลักๆ ไว้ สี่ ข้อที่แบบ โอ้โห น่าคิดมากเลยครับ ข้อแรกเลยนะ ข้อเท็จจริงจะเป็นตัวบอกเองว่าจะต้องใช้กฎหมายข้อไหนมาปรับใช้ ข้อ สอง ทักษะแบบนี้เนี่ยมันไม่มีสอนกันตรงๆ ในมหาวิทยาลัย ข้อ สาม การตัดสินข้อเท็จจริงผิดพลาด มันสร้างความเสียหายที่ร้ายแรงกว่าการตีความกฎหมายผิด และข้อสุดท้าย การจะไปโต้แย้งเรื่องข้อเท็จจริงในศาลสูงๆเนี่ยมันทำได้จำกัดกว่ามากครับ เอาล่ะครับ พอเราเข้าใจแล้วว่าข้อเท็จจริงมันสำคัญแค่ไหน ทีนี้มาดูกันที่หัวใจของตำราเล่มนี้กันเลยดีกว่า นั่นก็คือกระบวนการที่จะเปลี่ยนสิ่งที่คนพูด หรือที่เราเรียกว่าข้ออ้าง ให้กลายเป็นข้อเท็จจริงที่เราเชื่อถือได้ กุญแจสำคัญของกระบวนการทั้งหมดนี้มีแค่คำเดียวเท่านั้นครับ นั่นคือคำว่าเหตุผล ตำราเล่มนี้บอกไว้ชัดเจนเลยว่า ข้ออ้างอะไรก็ตามจะเป็นจริงได้ ก็ต่อเมื่อมันมีเหตุผลที่สอดคล้องกันมารองรับ ถ้าไม่มีเหตุผลมาสนับสนุนนะ มันก็เป็นได้แค่คำพูดลอยๆ ที่ไม่มีน้ำหนักอะไรเลย กระบวนการของมันเนี่ยเรียบง่ายมากเลยนะ แต่ทรงพลังสุดๆครับ เริ่มจากมีคนพูดอะไรบางอย่างขึ้นมา เราเรียกมันว่า ข้ออ้าง จากนั้นเราก็ใช้เหตุผลนี่แหละครับ เข้าไปตรวจสอบ ถ้าข้ออ้างนั้นมันยืนหยัดอยู่บนเหตุผลได้ มันก็จะอัปเกรดตัวเองกลายเป็นข้อเท็จจริง ที่เราเอาไปใช้งานต่อได้ แล้วคำถามคือเราจะเอาเหตุผลที่ว่าเนี่ยมาทดสอบข้ออ้างได้อย่างไร ไม่ต้องห่วงครับ หนังสือเล่มนี้เขาให้มาเป็นชุดเครื่องมือเลย เป็น framework ที่เราจะมาดูกันเดี๋ยวนี้แหละครับ เครื่องมือที่ว่าเนี่ยนะครับมันจะประกอบด้วยเสาหลัก สาม ต้น หรือจะเรียกว่าเป็นหมวดของคำถาม สาม หมวดก็ได้ ที่เราเอาไปใช้ตรวจสอบเรื่องราวอะไรก็ได้เลย ซึ่งก็คือ หนึ่ง. ที่มาของข้ออ้าง สอง. สภาพของข้ออ้าง และ สาม. สิ่งแวดล้อมของข้ออ้าง มาดูกันที่เสาต้นแรก ที่มาของข้ออ้าง อันนี้คือการถามย้อนกลับไปเลยว่า เฮ้ย รู้เรื่องนี้มาได้ยังไง คือเป็นการตรวจสอบว่าคนเล่าเนี่ยมีโอกาสและความสามารถที่จะรับรู้เหตุการณ์นั้นได้จริง ๆ หรือเปล่า เช่น ตอนนั้นมันมืดหรือสว่าง ยืนอยู่ไกลแค่ไหน เห็นเหตุการณ์นานเท่าไหร่ แล้วไปทำอะไรตรงนั้น เสาหลักที่สองนะครับ คือสภาพของข้ออ้าง อันนี้คือการเจาะ detail เจาะลึกลงไปในสิ่งที่เขาอ้างถึงโดยตรง ถ้าบอกว่าเห็นจริง ก็ต้องอธิบายรายละเอียดได้สิว่าสิ่งที่เห็นน่ะ มันมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง สีอะไร มีลักษณะเฉพาะอะไรบ้าง มีจำนวนเท่าไหร่ เป็นของประเภทไหน และเสาหลักต้นสุดท้ายครับ สิ่งแวดล้อมของข้ออ้าง อันนี้สำคัญมากเลยนะ เพราะปกติเวลาคนเราเห็นอะไรเนี่ย เราไม่ได้เห็นมันลอยๆอยู่ในอากาศจริงไหมครับ มันต้องมีฉากหลัง มีบริบท การถามว่าแถวนั้นมีใครอยู่ด้วยหรือเปล่า มีของอะไรวางอยู่ใกล้ๆไหม จึงเป็นการตรวจสอบความน่าเชื่อถือที่ยอดเยี่ยมมาก โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วว่าต้องถามอะไร แต่ที่เด็ดกว่านั้นคือต้องถามอย่างไรครับ และนี่แหละคือสุดยอดกลยุทธ์ของหนังสือเล่มนี้เลย ที่จะใช้เครื่องมือเหล่านี้เพื่อค้นหาความจริง อ่ะลองดูภาพตามนะครับ มีพยานคนหนึ่งเดินเข้ามา แล้วบอกอย่างมั่นใจเลยว่า ผมเห็นนายกยิงนายขอด้วยตาตัวเองเลย โหฟังดูชัดเจนมาก แล้วเราจะเช็คคำพูดนี้ยังไงดี วิธีที่คนส่วนใหญ่จะทำกัน ซึ่งบอกเลยว่าเป็นกับดักก็คือพุ่งเข้าหาประเด็นหลักเลย ไหนเล่ามาสิ ตอนยิงเป็นยังไง ซึ่งการทำแบบนี้นะครับ มันเหมือนเราเปิดเวทีให้คนที่เตรียมเรื่องโกหกมา ได้เล่าบทที่เขาท่องมาเป๊ะๆเลย สบายเลยทีนี้ แต่วิธีของมือโปร โอ้โห คนละเรื่องเลยครับ เขาจะเริ่มจากสิ่งที่เรียกว่า เหตุผลที่อยู่ห่างไกล คือเริ่มถามจากเรื่องที่แบบดูเผินๆแล้ว ไม่เกี่ยวอะไรกับตอนยิงเลยแม้แต่นิดเดียว อย่างเช่น วันนั้นเดินทางไปที่เกิดเหตุได้ยังไง ภาพนี้จะทำให้เห็นชัดขึ้นครับ เขาจะไม่ถามเรื่องปืนก่อน แต่จะค่อยๆ ไล่จากเรื่องไกลตัวมากๆ เช่น ไปทำอะไรที่นั่น ไปกับใคร แล้วค่อยๆ ขยับเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ กลยุทธ์นี้มันฉลาดตรงที่ว่ามันจะบีบให้คนเล่าต้องสร้างรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ขึ้นมาผูกมัดตัวเอง พอมาถึงคำถามสำคัญตอนท้าย ดิ้นไม่หลุดแล้วครับ เพราะโดนคำตอบของตัวเองก่อนหน้านี้ล็อกเอาไว้หมดแล้ว ผู้เขียนเขาเปรียบเทียบได้แบบคมคายมากๆ เขาบอกว่า ความเท็จก็เหมือนเมล็ดที่ซ่อนอยู่ในผลไม้ เรามองจากข้างนอกไม่เห็นหรอกครับ ต้องเอามีดผ่าดูเท่านั้น การตั้งคำถามอย่างเป็นระบบเนี่ย ก็เหมือนการค่อยๆ ใช้มีดกรีดลงไปทีละนิดทีละนิด ถ้ามันมีเมล็ดแห่งความเท็จซ่อนอยู่ข้างใน ยังไงก็ต้องเจอ และสิ่งที่มันสุดยอดไปกว่านั้นก็คือ เทคนิคทางกฎหมายที่อายุกว่า เจ็ดสิบ ปีเนี่ย มันไม่ได้มีประโยชน์แค่ในห้องพิจารณาคดีนะครับ แต่มันคือเครื่องมือการคิดวิเคราะห์ที่ทรงพลังมากๆ โดยเฉพาะในโลกยุคข้อมูลข่าวสารแบบทุกวันนี้เลย เราเอาเสาหลัก สาม ข้อที่ว่าเนี่ยที่มาสภาพและสิ่งแวดล้อมมาใช้ได้กับทุกอย่างในชีวิตเลย เวลาเราอ่านข่าว ลองถามดูสิ คนเขียนข่าวรู้มาจากไหน หรือเวลาฟังโฆษณาเขาให้รายละเอียดอะไรเราบ้าง หรือแม้กระทั่งเรื่องซุบซิบต่างๆ ที่เราได้ยินมา เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปจริง ๆ หรือเปล่า และนี่คือบทสรุปคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันมาเลยครับ ข้ออ้างใดๆก็ตามมันจะแข็งแกร่งได้แค่เท่ากับเหตุผลที่มาสนับสนุนมันเท่านั้น ไม่ได้อยู่ที่ว่าใครเป็นคนพูด ไม่ได้อยู่ที่ว่าพูดได้น่าเชื่อถือแค่ไหน แต่มันอยู่ที่ความแข็งแกร่งของเหตุผลที่อยู่ข้างหลังคำพูดนั้นต่างหาก ดังนั้นกับทุกเรื่องราวที่เราได้ยินเข้ามาในแต่ละวัน ลองหยุดถามตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับว่าเราได้ลองใช้มีดแห่งเหตุผล ค่อยๆผ่าดูสิ่งที่อาจจะซ่อนอยู่ข้างในแล้วหรือยัง เพราะบางทีความจริงมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นในแว็บแรกเสมอไปก็ได้ครับ